การนำเสนอ โลหะธรรมชาติ คุณสมบัติของโลหะ ข้อดีของโลหะ โลหะคือ โลหะที่มีอยู่ในเปลือกโลก ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่บนโลก หากคุณต้องการขุดอลูมิเนียม เงิน หรือทองแดง นอกจากนี้คุณอาจจะพบว่าพวกเขาโดยทั่วไป โลหะบริสุทธิ์เหล่านี้พบเกิดได้ในแร่ธาตุ สมบัติของโลหะ เป็นวัสดุ เป็นวัสดุที่นำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง เนื่องจากมีคุณสมบัติที่มากมาย เช่น เป็นตัวนำความร้อนนำไฟฟ้าได้ดี มีความแข็งมีความแข็งแรงสูง มีความทนทาน ประโยชน์ของโลหะมาทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง ทำขดลวดวงจรไฟฟ้า สอง นำมาใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง สาม นำมาใช้การผลิตหม้อต้มน้ำ จัดทำโดยนายณฐกร สีถาการ ม สี่ทับสอง เลขที่สิบห้า ขอบคุณครับ